พอเห็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกกำลังงาม นี่ ม้อยไง สวยหรูเลย ดอกกำลังสวย เขาก็มาเดินป่าโอ้ย พี่แบ่งไว้ในรถแล้วเด้อจ้ะ พี่ได้ตั้งเครื่องตาแต่ว่าพี่แบ่งไว้เพราะว่าพี่นัก
I can see here.
อย่า โอ้ย พอแล้วนึกว่าสิบ่พอ นี่ อย่างงามเลยจ้ะมาคนละฝั่ง เดี๋ยวจังตัดขา สถานที่ไม่อำนวย นี่ ไปหากันต่อ
Two down here.
ป๊าดพี่น้องพ้อครอบครัวเห็ดเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้สองดอกเด้อจ้ะ แต่ว่าสิเฒ่าหรือบ่เฒ่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน บัดนี้กะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง สามสี่ดอกนี่ แล้วก็เทิงๆนั่นห้า ย่าย่า
Here.
ห้าดอกแล้ว หกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก ดอกใหญ่ๆครอบครัวหนึ่ง นี่จ้ะดอกนี่ เดี๋ยวเราสิเก็บดอกนี้ไปเลย เฒ่าแน่แล้วเดี๋ยวเราจัง เดี๋ยวเราจังตัดสิน เอากองกันไว้ก่อน เอากองไว้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตัดสินว่า เราสิเอาอันใดได้ อันนี้ยังอ่อนอยู่ สอง อุ้ย เฒ่าแล้ว ถ้าขาได้สิเอาขาเนาะจ้ะ นี่ and then up yeah ดอกนี้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวดอกเพิ่ง เขาเกิดไว้ไว้ คุณนะ เดี๋ยวสองดอก เอาเดี๋ยวดอกหนึ่ง this out นะ
Yeah.
โอ้ย ของน้ำ มีแต่ดอกเทาๆ โอ้ยเสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกดอกหนึ่งก่อน ดอกนี้งาม ย่างแน่น สองดอก อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาสิตัดขาเอาเอาซุ่มมูนี่เท่าๆพี่ก็สิเอาตะขาถ้าเอาขาได้เนาะ เรียกเอาก่อน พี่พ่ออีกแล้วจ้ะ ดอกงามดอกอ่าเจอว่างหันได้แค่สามดอกเนาะจ้ะที่ตัดขาไป เพราะว่า โอ้โอ้ อืม สองดอก ว่างหันได้แค่สามดอกนอกนั้นเน่า สามดอก โซ่มอย
I got two here.
อันนี้สองดอกทึ่งๆพ่อใหญ่แล้วพอเดี๋ยวนี้ อุ้ยโซมอย หาดอกได้จ้ะตรงนี้ อย่างงาม เดี๋ยวพี่พ่ออีกดอกนึงอยู่ข้างล่าง
No, no, no more.
I see here one.
Oh.
นี่ดอกหนึ่งข้างล่าง ตรงนี้หกดอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจังตัดขา ว่าสิตัดขา ว่าสิตัดขากับพ่ออีกดอกหนึ่ง พูดนะเอออุ้ยน้ำ เท่าใดดอก เจ็ดดอก ตรงนี้เจ็ดดอกเดี๋ยวเขาตัดขากัน เจ็ดดอกนะจ๊ะเขามาตัดขากัน เกิดจนบาน พี่เพิ่งมาเมื่อก่อนนี่เท่าไหร่ สองมือที่แล้วเนาะ อันนี้บานอีกแล้ว นี่ดอกที่สอง ผู้ใหญ่เราอยากกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวพี่สีฟ้าวหาเรากะ พาเรากลับบ้าน <laughs> โอ้ยงามคัก โซมอย เดี๋ยวนะ คู่แฝด สวยคักสวยแน่ เจ็ดดอกแปดดอกได้แกงหนึ่ง เต็มตาอีกแล้ว
Top niet mooi.
It's okay เพิ่นว่าบ่งามดอกเพิ่นนะ Already full.
Ja.
มึงเด้อพี่น้องสิให้เบิ่ง <laughs> ความสุข ความสุขของคนมักหาเห็ด Very big. บ่รู้ว่าเฒ่ายัง โอ้เด้งอีก เอ้า
Out.
เสียดายเนาะจ้ะ เจอแต่เห็ดเฒ่า เดี๋ยวเฮาสิหาครอบครัว น่าจะมีที่ยังไม่แก่ ปาดเบิ่งพี่น้อง เบิ่งสองดอกนี่ อุ้ย ดอก ขายังตันอยู่เนาะจ้ะ ฟังเสียง คุณน่ะ ดอกยังงามอยู่เด้อจ้ะเด้อ ฟังเสียง ปาด
Don't walk back.
มีแค่สองดอกพ่อใหญ่กระจานตะตกคลอง เบิ่งในกระตา เดี๋ยวเขาตัดขากัน เต็มตาคือเก่า พ่อใหญ่แล้วพอเห็ดแล้ว
Oké.
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกัน ทางมันสไลด์แล้วยานตกคลอง อุ้ยดอกงามเนาะจ้ะ อุ้ยโซมอย ขาตัน ขาตันดีดี เดี๋ยวเขาไปเบิ่งอีกดอกหนึ่ง ย่า นี่ดอกหนึ่งจ้ะ Very beautiful. อุ้ยนั่นดา I see ดา มีดอกหนึ่งจ้ะ
Daar.
อือฮึ อ๋อ you already see before.
Yeah, yeah.
อ๋อพ่อใหญ่เราเห็นแล้ว
Old one, I believe.
เอออย่า สามดอก โอ้ย เอาไปทีละดอกใส่บ่ได้ อืมเอาสิเอาไปใส่ตา This เอาจะใส่ตาตัดขากัน พี่ปล่อยอีกแล้วเนาะจ้ะ ใกล้ๆกันเด้อ พี่น้องฝรั่งกับสิทักทายกันไป พี่กับสิเก็บเห็ดเนาะจ้ะ พี่ขอเก็บเห็ดก่อน พี่ขอตื่นเต้นในโมเมนต์ของพี่ก่อน ฝรั่ง ฝรั่งกับสิทักทายกันไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวพี่เอาไว้นี่
Rood.
and then ดอก ดอกนี้ก็สิเฒ่าแล้ว อันนี้บ่เอา
Hier, die nieuwe.
นี่เนาะจ้ะ ถ่ายยากมันเป็นทางสไลด์ พี่พ่ออีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งอีกข้างหนึ่ง นี่พี่พ่ออีกข้างนี้จัง หนามเด้อจ้ะหนาม อุ้ยสอง เอ
Roos, here.
อย่า
Use umbrella.
สอง เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ โอ้เสียดาย ว้า
Wat? Kijk, eentje.
ห้าดอก เดี๋ยวเขาจังตัดขาเนาะจ้ะเหยียบแน่ก็สิมีคือกันนั่นล่ะ โอ้ย ห่อนพี่น้อง พี่น้องฝรั่งกะทักทายกัน มองพี่เก็บเห็ดนี่ล่ะโอ้ย พูดนะ อย่างงามเดี๋ยวเขาตัดขา <laughs> เด้อพี่น้อง มัวแต่อ่างหลายดอกหนึ่งตกน้ำ เดี๋ยวสิเอาอันนั้น ไปเท้าเอาสิได้บ่ พ่อใหญ่แล้วพ่อผู้สาว โอ้โอ้โอ้ นี่นี่ แล้วพ่อผู้สาวแล้วเราคุยน้ำผู้สาว อุ้ยงามคัก เดี๋ยวสิเอาดอกหนึ่ง อยู่ในน้ำเนาะจ้ะ พี่พ่อแล้วจ้ะ เมื่อกี้ อยากหัวลายเห็ดตกน้ำ นี่ดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่งน้ำพ่อใหญ่
One,
เดี๋ยวเอาดอกนี้จ้ะ
two, here.
โอ้สามดอกนะจ๊ะ น้ำพ่อใหญ่สองดอก นี่ เด็กน้อยเลิกเรียนแล้วเสียงดัง อันนั้น สามดอก ตกน้ำดอกบักงามหนึ่งเนาะ จะได้ตัวขันว่าเอาไหม สามดอก เดี๋ยวเขาหาเบิ่งใกล้ๆกันหามีอีกเนาะ จะมาตัดขา สามดอกเมื่อกี้ เทิงได้ตัดขาแน่เทิงบ่ได้ตัดขาแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนถือกล่อง เด็กน้อยเลิกเรียนแล้ว เต็มตาอีกแล้วล่ะเดี๋ยวกาสิกลับเนาะจ้ะ ย่านรถติด พ่อใหญ่แล้วเมียแล้ว ตัดอันนี้ไปนำเพราะว่าเมื่อกี้บ่ได้ตัดขา เทิงลืมตัด โอ้ยถ้าบ่ถ้าบ่ <laughs> พ่อใหญ่เราล้อ ถ้าบ่อันนั่นน่ะถ้าบ่บานงามๆเลยนี่ นี่เต็มตาอีกแล้ว Can you look family?
Yeah, yeah, yeah. I look for family.
ดอกนี่ดอกนี่ยังงาม บอกให้พ่อใหญ่หาครอบครัว งามคัก เดี๋ยวเราหาครอบครัวกัน นะสิมีครอบครัวใกล้ๆ เต็มตาหนักแล้วล่ะพี่น้องพ่อใหญ่เราก็อยากกลับ Ken family
No family. No. One. Now you have to watch.
บ่มีครอบ
You you come here. It's very dangerous now.
ย่า บ่มีครอบครัวนะจ๊ะ ไปไปดอกเดียวก็เอา เพราะว่าได้หลายแล้ว คุณนะ เต็มตาคือเก่า ไปหากันต่อเฮา
Here.
เจออีกแล้วจ้ะ มีแต่เห็ดดอกบาน มีแต่บานแล้วเนาะ เพราะว่าเขา เกิดหลายมือแล้ว อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้งามอยู่ This one more.
Yeah.
ตรงนี้ได้สอง สองดอก มาใส่ตาเฮา เอาใบไม้ปิดละอยากอาย <coughs> คนกายทางหลายโพดอยากอาย โอ้ นี่ดอกหนึ่ง กำลังสีย่างหนี คุณน่ะ ตาดีได้ตาลายบ่เห็นตัวนี้ คุณน่ะ ปาดเต็มตาแล้วพี่น้อง อุ้ยหมานคัก เบิ่งดอกนี่แล้วจ้ะ โอ้ย จะเป็นมวนหลาย คุณน่ะ จะเป็นงาม คุณน่ะ เต็มตาเอาโลด แหงหาแหงพ่อ พ่อใหญ่เราไปเอารถเนาะจ้ะเราย่างบ่ไหว โอ้ย นี่ แหงหาแหงพ่อ แหงมวนไปหนา ดอกน้อยๆ คุณนะ หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จังกลับกันเนาะ เบิ่งดอกนี่ สองดอก ตั้งอดปวดสองดอกเลย สะอ่อนคักโอ้ยงาม โอ้ยพี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งซุ่มนี่ ใกล้ๆกระตานั่นล่ะ เดี๋ยวเป็นกระตาตั้งอันนี้ก็สิแม่น เขาเตะ เขาเตะไปแล้วเนาะดอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาก็สิเอาดอก นี่ ดอกอ่อนๆ โอ้ย งามหลายงามหลายโอ้ย คุณน่ะ เบิ่งสิให้เบิ่งอันนี้โอ้ย อุ้ย กำลังปรุง สิเป็นงาม โอ้ยข้างทาง โอ้ย อันนี้บ่แม่นเนาะ สองดอกนี่เนาะจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เต็มตาเต็มดง เฮาก็สิได้กลับกันแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้องให้เบิ่ง เข้ามาป่านี่ ที่เขาเคยพอเคยหากันเนาะอุ้ยนี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง สองดอก พุ่นดอกหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเขา อันเขาหาตรงนี้แล้วเขาก็สิกลับกัน พ่อใหญ่มาตามเด้อ สองเออสาม มันนี่ก็สี่ เดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว หนึ่งดอก สองดอกพ่อใหญ่บ่บ่จอดรถบ่จอดเคียงเลยเนาะ บ่บ่แม่นบ่ดับเคียงเลย สามดอก นี่จ้ะ ดอกที่สี่ โอ้ยล่ำลากันไป ซ้ำนี่เนาะจ้ะเต็มตาแล้ว เดี๋ยวรถติดเพิ่นว่า ค่ำแล้วเดี๋ยวรถติดได้สี่ดอกเนาะจ้ะ เดี๋ยวจังมาหากันไหม หาแต่เห็ดบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นน่ะ อุ้ยหมองนี่กะ หลาย เต็มตาล่ำลากันไปซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจังพอกันไหมจ้าบ๊ายบาย